คุณสว่างแสงขวัญดาว น้อมกราบนมัสการพระครูด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ แม้ยุคนี้สังขารพระครูจะมาถึงวัยชราแล้ว แม้พระครูจะไม่ได้ตีระฆังเป็นยามบอกเวลาให้พวกเรา โอ้นี่รู้จักประวัติมาสมควรเนาะ คนนี้ นะอาตมาแต่ก่อนนี่ก็ นะ
ตีระฆัง
ฝึก ตัวเองด้วยแล้วก็ให้คนอื่นได้รู้ตาม ฝึกตามด้วยคือ นอนหลับก็ให้มีสติ อาตมาฝึกจนกระทั่งตื่นได้ทุกชั่วโมง แล้วก็หลับต่อตื่นได้ทุกชั่วโมงแล้วก็หลับต่อ นะ ตื่นขึ้นมาตี กังสดาล มัน ไม่ถึงขั้นเอาระฆังเข้าไปตีในมุง <laughs> กังสดาลแบนๆดัง
ครับ
ปังมัง
ปิ้ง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 
บอกเวลากี่ทุ่มกี่โมงกี่ยาม ครบ12เวลาทุกชั่วโมง นอนไม่ได้นอนครบ12ชั่วโมงหรอก
นอน3 ทุ่ม
นอน2 ทุ่ม3 ทุ่ม
4 ทุ่ม
จากธรรมดาก็3 ทุ่มนอนแต่ก่อนนี่นอน3 ทุ่มเดี๋ยวนี้เขาพยายาม ให้อาตมาภาคเพียรนอน2 ทุ่ม แต่ก่อนนี่ก็นอน3
ภาคเพียร
ทุ่มอย่างนี้เป็นต้น ก็เคาะ ทุกคืน นานหลายปีเป็น10 ปี นะเป็น10 ปี จนกระทั่งความตื่นเนี่ย ความตื่นของสติความตื่น กับความง่วงเหงาหาวนอนอาตมาจับได้เลย จับไอ้ความง่วงเหงาหาวนอนนี่ได้จับตัวได้เลยไอ้ตัวการ นะซึ่งมันก็ไม่บอกยาก มันไม่มีภาษา ภาษาเขามันคือถีนมิทธะ แต่มันขยายภาษาไทยเนี่ยมันไม่มีภาษาไทยมันจะต้องขยายอธิบายคำว่าถีนมิทธะเนี่ย ถีนมิทธะหรือติดง่วง ง่วง บางคนนะไม่ได้ไป เป็นง่วงเป็นโรค แต่ ไปติดมันเพราะมันไม่มีปัญญา ไม่มีปัญญารู้อาการของจิต คุณพยายามทุกคนใครที่ยังติดง่วงติดหลับติดนอนเนี่ย พยายาม อ่านจิตตัวเองมันง่วงเมื่อไหร่พยายามอ่านอ่านอ่าน ไม่นอนนี่แหละมันง่วงถ้านอนมันก็ไม่ใช่ความง่วงมันนอนหลับไปเลยก็สบายใช่ไหม ง่วงก็นอนหลับไปเลยสบายแต่ไอ้ง่วงมันก็คือตอนยังไม่หลับนี่แหละ ตอนยังไม่ได้นอนนี่แหละ มันง่วง ให้พยายามตื่น ทำความตื่นไปรู้ไอ้ที่มัน เป็นถีนมิทธะนี่พยายามความตื่นให้ละเอียด ปัญญาจะเกิด พยายามพิจารณาปัญญาพิจารณาในจิตของเราเนี่ย อันนี้ไม่ได้พิจารณาข้างนอกพิจารณาในจิตในจิต พิจารณาให้เห็นอาการของ ความติด ความสลึมสลือ อาตมาก็ไม่รู้จะเรียกมันว่าไง มันเป็น อาการก็เหมือนคนเมาอ่ะ คนเมาก็มีอาการเมาเขาติดความเมาเขาไม่รู้จักอาการเมานะแล้วไปติดมันทำไมเมามันมีสติไม่เต็ม สลึมสลือนี่ก็สติไม่เต็มเหมือนกัน นะ แต่เมาเนี่ย มันเมาตื่นตื่นคนเมาเหล้าเมา อะไรอะไรพวกนี้มันตื่นเมากัญชาเมามันตื่น สนุก ส่วนนี้มันอร่อย ติดหลับ มันไม่ได้หลับจริง มันไปหลับถีนมิทธะ มันไปหลับสลึมสลือไม่ใช่หลับหลับก็คือไม่มีอะไร แต่พวกที่เจโต พวกศรัทธาจริต ก็ไปกดจิตให้หลับดับ ไม่ได้มาอ่านความสลึมสลือเนี่ย พอเห็นหน้าความสลึมสลือแล้วบอกเฮ้ยเองตัวการ ไป อย่ามาวอแวกับข้าไปเชียว เองเนี่ยเป็นตัวผีเป็นตัวมารหลอก เราจะสำทับด้วยปัญญานี่ เจอมันเมื่อไร ปัญญามันจะกำราบปัญญาจะกำราบตัวสลึม คือความเฉลียวฉลาดปัญญามันจะขึ้นมารู้จริงๆเลยโอ้โถเอ้ย มันเป็นกิเลสมันเป็นตัวมารเป็นตัวผี มันไม่ใช่ตัวเรามันเป็นอาคันตุเกมันเป็นอาคันตุกะมันเป็นตัวหลอก นี่คือปัญญาเขาจะรู้ว่ามันเป็นตัวเกตัวหลอกเราเราก็จะไปโง่กับมันทำไมปัญญามันถึงขีดปั๊บมันก็อ๋อฉลาด ไอ้นี่มันไม่ใช่เราอันนี้มันไม่ใช่ตัว มันมาแฝง กิเลสทุกตัวเหมือนกันหมดถีนมิทธะนี่ก็เหมือนกันเป็นตัวแฝงไม่ใช่ตัวเรา มันเป็นอาคันตุกะ ไม่ใช่ตัวเราในภาษาสิริมหามายา ยังไม่ถึงขั้นว่าละตัวเรา กิเลสพวกนี้มันยังไม่ถึงขั้นละตัวเรามันอยู่ในนิวรณ์ห้าแค่นั้นด้วยซ้ำ อยู่ในแค่นิวรณ์ห้านะ ยังไม่ได้ปฐมฌาน ระวังจะไม่ได้แค่โสดาบันแต่โสดาบันมันไม่ลึกขนาดนั้นหรอก <laughs> นะ <coughs> เพราะงั้นจะต้องอ่านมันให้ออกเลยไอ้ตัวนี้กึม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  อาตมาจับได้เพราะเพื่อนคนหนึ่งชื่อปรีชา ทำงานอยู่ทีวีด้วยกัน เขาเคยเล่า
อ๋อ
บอกว่าเขา ปวดเยี่ยวนอนหลับเนี่ยมันตื่นมันปวดเยี่ยว เขาก็เสียดายมันหลับสบายดีหลับโอ้ยเขาก็เสียดายมันหลับสนิทดีมันสบายดีที่จริงเขาหลับ เขาก็มีกิเลสติดตัวสลึมสลือนี่แหละ เขาก็บอกว่าเขา พยายามปวดเยี่ยวก็แหมต้องลุกไปเยี่ยว มันไม่เหมือนเราใส่กระบอกเหมือนเราใส่กระบอกก็สลึมสลืออยู่ได้ไหมนี่ต้องลุกขึ้นไปเดินไง เดิน ไปห้องน้ำ ห้องน้ำของเขาจะอยู่ไกลๆคงอยู่ในห้องอยู่ใน หรือจะอยู่นอกห้องก็แล้วแต่อาตมาไม่ได้ซักรายละเอียดนั้น เขาก็รักษาความสลึมสลือนี้ไปเขาบอก โอ้ยกลัวมันจะหลุด มันอร่อยอะ รักษาความสลึมสลือไป จนกระทั่งไปเยี่ยว เยี่ยวก็จะหลับ พยายามเยี่ยวสุดแล้วก็รักษาความสลือกลับมานอนต่อ อาตมาก็จับได้ว่าโอ้โหผีมันคือตัวอาการสลึมสลือนี่เองเว้ย ก็พยายามอ่านจนเจอความสลึมสลือของตน โอ้ ไอ้ทวนนี่เองอาการนี่เอง ไปเชียวเองไปเชียวไปเชียวไปไหนก็ไปเลย ขึ้นสวรรค์ลงนรกเองจะเลือกอะไรก็เชิญ แต่เองในของพวกผีนรกกันแหละไม่ใช่สวรรค์หรอกไป อย่าจะเหมือนกับพระเจ้าท่านกำราบมารเรารู้หน้ามารแล้วเฮ้ยเราหลักหัก อะไรยอด
ยอดปราสาท
จัว ของเธอหักเพราะฉะนั้นบ้านเธอไม่อยู่หรอกบ้านเธอพังหมดหลังคาหักจัวแล้วมันจะมีที่ไหนแล้ว นะ พัง สมัยโบราณเขาไม่มีเขาก็มีเพิงเขาไม่เรียกหลังคา หลังคาบ้านจะต้องมีจั่วงาม จั่วงามไอ้บ้านของเพิงนี่แสดงว่ายังคนจน
ยังคลาสไม่คลาสสิก ยังไม่คลาสสิก
ไม่คลาสสิกไม่มีรูปร่าง เพิงมังแงนมันก็ ชายคาเท่านั้นเอง นะ เพราะฉะนั้นไอ้เจ้ามาเนี่ยมันจะต้องกลัว ผีต้องกลัวพระ จะต้องกลัวผู้ประเสริฐผู้ที่มีปัญญา มันก็ไม่ มันมีพลังจนกระทั่งลายมิดไปเลยติดก็หายนะ อันนี้ก็ไม่มาวอแวอีกเลย นั่นแหละ เราเป็นผู้ตื่นเพราะเราจะหลับจะตื่นวับหลับก็หลับ ตื่นก็ตื่น นะ ยิ่งสายเจโตแล้วหลับปึ๊ดง่าย นะ ท่านหนักแน่นงี้นอนแป๊บเดียว ท่านลั่นผาก็เหมือนกันนอนอยู่ด้วยกันแป๊บเดียวนอนหลับ แต่ตื่นเนี่ยแป๊บตื่นเหมือนกัน อาตมาทำแล้วก็แก๊กตื่นละ แล้วก็หลับ ง่ายหลับง่ายตื่นง่ายนะไว นะ สายเจโตเนี่ยหลับง่ายตื่นง่ายกว่าปัญญา ปัญญานี่มันสายฟุ้งซ่าน เจโตนู้นฝ่ายสมถะมันสาย ตกพลึก ง่ายนะ อ้าวก็นี่ เรียกว่าสอย อันหนึ่ง บอกว่าเคยคุยกับเทวดาพระครูไม่ได้ตีระฆังนี่เราเสริมไอ้เรื่องตีระฆัง ยามก็คือขณะคนส่วนมากกำลังหลับสนิทพ่อครูก็คุยกับเทวดา คุยกับเทวดาก็อีกเรื่องหนึ่ง นะไอ้หลับแล้วตื่นตื่นแล้วหลับตีระฆังนั่นมันมีความตื่นที่เต็มที่ดีก็ลุกมาทุกชั่วโมง กะเวลาไม่ผิดพลาดด้วยนะ ผิดพลาดก็กะเอาไว้
15 นาที
เรากำหนดว่า 10ก่อนจะถึง
10
นะ เรานอน2 ทุ่ม ตื่นมา3 ทุ่มกว่าจะถึง3 ทุ่มอีก10 นาทีหรือ นั่นแหละอีกก่อนจะถึงหรือเลยไปบางทีมันไปเป๊ะ มันก่อนหรือมันหลัง10เราก็ให้10 นาที ไม่เอาไม่ให้ไปเก่งถึงขนาด5 นาทีแล้วเอา10ก่อนจะถึงชั่วโมงนั้นน่ะ ขอถ้าอยู่ในเกณฑ์10ถึงตัวนั้นหรือ หน้า10หลัง10เราก็ตีบางทีมันก็เกินไปบ้าง
โอเคโอเคเดี๋ยวบอกลุงนะ
บางทีมันก่อนไปบ้างก็ตี ทำได้ มันไม่เป๊ะทีเดียวเราโอ้โหแต่มันก็เก่งขึ้นเรื่อยๆนะ ค่อนข้างจะเป๊ะขึ้นเรื่อยๆเป๊ะขึ้นเรื่อยๆนะ ค่อนข้างจะเป๊ะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ได้ขึ้นเรื่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้เป็นต้นในเราฝึกปรือมานะแล้วก็ทำได้ทีนี้คุยกับเทวดาเนี่ย เพื่อเตรียมพร้อมข้อมูลสอนพวกเราชีวิตพระครูมีอยู่เพื่อช่วยคนให้พ้นทุกข์อย่างแท้จริง คุยกับเทวดานี่คือ เทวดาก็คือตัวเรา เทวดาก็คือภูมิธรรมของเราที่มี คุณไม่มีเกินเทวดา เทวดาก็ของคุณ นอกจากคุณจะได้มีผู้ที่มาช่วยเสริมเป็นไก่ตัวพี่ อย่างอาตมามีพระพุทธเจ้ามีพระโพธิสัตว์ผู้ใหญ่กว่า นะมีโพธิสัตว์องค์พี่ อาตมาก็ได้จากองค์พี่หรือได้จากพ่อ ก็ฝึกฝนได้เท่าไหร่มันก็เป็นของเรามาเกิด เราจะไปเอาไอ้ที่ไม่มีของเรามา ไม่ได้เราจะต้องเอาจากพี่หรือเอาจากพ่อ เอา ของเรามาอย่างอาตมามาชาตินี้ ไม่มีพี่อาตมาเป็นไก่ตัวพี่ เป็นไก่ตัวพี่ นะ ขออภัย ธรรมิกราชสององค์อาตมาก็มีไก่เป็นไก่ตัวพี่ นะ ต้องพูด ประเดี๋ยวจะหาว่าข่มไปยกลบหลู่หมิ่นพระบรมราชานุภาพ <laughs> อันนี้กำลังสาธยายสัจธรรมหรือธรรมะในระดับโลกุตระขั้น ลึกซึ้งให้ฟัง นะ อาตมาก็ต้องมาทำงานโพธิสัตว์ นะอย่างนี้ไป นะก็ หนัก มันยาก จนกระทั่งจะหมดขันด้วยมันมีความซับซ้อนอาตมาจะต้องอายุน้อย ขันเนี่ยต้องไม่อยู่ได้มาก แต่จะต้องงานหนักนี่เป็นต้นมันมีความซับซ้อนที่จะต้องฝึกจะต้องหัดจะต้องภาคเพียรเอาชนะ แม้แต่เอาชนะอายุไขอย่างที่เป็นภาคเพียรให้เห็นอยู่เนี่ย นะ ก็ดูไป ตอนนี้ลดจาก151มาเป็นเหลือ133แล้ว ถ้าได้120ก็อาตมาว่าเข้าหลักชัยแล้วนอกนั้นคือกำไรไปถึง33จะต่อไปได้อีกแล้วแต่เท่าไหร่ก็ไม่ว่า นะเอาเท่ากับหมอเฉกหมอเฉกจะเอา120นะหมอเฉกก็จะใกล้100ละ96 97เข้าไปแล้ว อาตมายัง88อยู่เลย89ย่างเข้ามาไม่กี่วันเนี่ย นะ นี่ก็ เรื่อง นะปกิณกะเรื่องหนึ่ง นะ ชัดอยู่แล้วนะว่าเทวดาก็คือตัวเรา เทวดาคือตัวเราคุยกับเทวดาคือตัวเรา พระพุทธเจ้าคุยกับเทวดาก็เทวดาตัวท่าน ท่านก็ดึงของเก่าออกมาทั้งนั้นแหละ อาตมาคุยกับเทวดาก็ดึงของเก่าของตัวเองขึ้นมา นอกจากจะมีไก่ตัวพี่ก็ได้เทวดาจากไก่ตัวพี่ หรือมีพ่อได้เทวดาจากไก่ตัวพ่อ เอาชัดแล้วนะ ว่าเทวดาอย่าไปเข้าใจว่า เทวดาล่องลอยหลับตาแล้วก็ไป ตามวิมานเหมือนกับสายอาจารย์มั่นอาจารย์ท่านมหาบัวอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยมีเล่านิยายไปเพ้อพกไป ก็กลายเป็นเทวนิยมกลายเป็นสัญญาเก่า มันไม่ใช่ปัญญา มันรู้อย่างเทวนิยมหรืออย่างเดรัจฉีรู้ไม่ใช่รู้ของพุทธ ไม่ใช่รู้อย่างผู้รู้แจ้งในสัจธรรมรู้จักวิญญาณรู้จักพระเจ้ารู้จักเจตสิกรู้จัก เวทนา108อะไรเนี่ยมันไม่ใช่ สายโน้นมาอธิบายเวทนา108อย่างอาตมาไม่ได้หรอก หรืออธิบาย พระธรรมทุกหมวดน่ะ ซึ่งมีอิทัปปัจจยตามีความเกี่ยวพันขยายกันเป็นเหตุและปัจจัยกันต่างๆขยายไม่ได้หรอกสายโน้นขยายไม่ได้ นะ เพราะสายปัญญาจึงจะชัดที่สุด ว่าเทวดาก็เทวดา สายไม่ใช่ปัญญาสายที่ยังไม่ได้ที่ยังผิดด้วย ก็เป็นเทวดาเก้ไม่มีทางหมดได้ง่าย ก็ขอย้ำอีกทีว่าเลิกหลับตาได้แล้ว มาศึกษาทางอโศกเนี่ย อาจจะพาปฏิบัติตามจรณะ15วิชา8จริงๆอันนี้ก็พูดแล้วพูดอีกแม่ ก็เห็นแค่จรณะ15วิชา8มันต่างจากฌานที่ได้จากจรณะ15กับฌานที่ได้จากนั่งหลับตา มันคนละโรคคนละเรื่องเลยมันไม่ยากเลยนะแต่ทำไมหลับตาก็ลืมตาแค่นี้ก็แยกกันไม่ออกไปจมอยู่ทำไมก็หลับตา เทวะสองนี่หลับตาก็สองนี่แหละเทวะ ไม่งมงายอยู่กับเทวะ ที่แยกไม่ออก สายเทวนิยม ตะวันตกหรือว่า สาย คริสต์สาย
เจ้า
อิสลามสายอะไรพวกเนี้ยมันไม่ได้ออกมันก็ยังอยู่แค่นั้นนะเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะ